เดินหน้า เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องเหยียบคลัตช์ครับ ถอยหลัง อันนี้เดินหน้าครับ เฮ้แต่ดูถอยหลังครับ เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องเหยียบคลัตช์ครับ สวัสดีครับอยู่กับวิถีเกษตรคนเอามันครับ วันนี้พามาเปรียบเทียบ M หกสองสี่ศูนย์ SUH นะครับเปรียบกับ M เก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับ มาดูความเหมือน นะครับในรุ่นของหกสองครับ ที่ได้มาจากแปดห้าเก้าห้านะครับ เนี่ยครับ จุดที่ได้มาก็คือ Hydraulic Shuttle ครับ นี่ครับ เก้าห้าครับ Hydraulic Shuttle นะครับตัวที่เขาอยากได้กันนะครับ Hydraulic Shuttle ก็คือต่างจาก Synchro Shuttle ก็คือ เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ เนี่ยครับเวลาเรา ขับรถนะครับ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ เราก็สามารถเดินหน้าถอยหลังได้ นอกนั้นก็ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับมีก็มีจุดเด่นก็คือนี่แหละครับ เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องเหยียบคลัตช์ ผมพาเดินดูรอบรถนะครับ ของ M หกสองสี่ศูนย์ ก็อันนี้มีข้อดีก็คือ วิดีโอสองรอบครับห้าร้อยสี่สิบกับเจ็ดร้อยห้าสิบ มีไฟสปอตไลท์ด้านหน้าด้านหลัง เกียร์แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังครับเต่ากระต่าย มีที่วางแก้วมีเบาะแบบใหม่ อ๋อมีเต่ากระต่ายอยู่ด้านบนเนี่ยครับ เก้าห้าแปดห้าน่าน่าจะไม่มีนะครับ มีกาดนะครับที่เพิ่มเข้ามา กาดกันความร้อน ตัวใหม่สุดครับใหม่แกะกล่อง รุ่นใหม่สุดของคูโบต้าตอนนี้ครับ อันนี้มาดูตัวเก่าครับ เก้าห้าสี่ศูนย์ อย่างที่บอกครับ Hydraulic Shuttle เหมือนกันกับ หกสองสี่ศูนย์นะครับ ถ้าใคร อยากได้ Hydraulic Shuttle เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องเหยียบคลัตช์เนี่ยไม่ต้องซื้อแปดห้าเก้าห้าครับ ซื้อ M หกสองสี่ศูนย์ ได้แล้วครับ อันนี้ ไม่ได้ล้างครับเนี่ย ซื้อมาเจ็ดปีแล้ว อ๋อมีเทอร์โบครับ ตัวนี้มันออกมานานแล้วครับ เก้าห้า แปดห้า หกสองสี่ศูนย์นี่มีเทอร์โบด้วยนะครับ ลืมพูดไป มีเทอร์โบด้วยครับ นี่ก็เอามาให้ดูนะครับว่า หกสองสี่ศูนย์ ได้ข้อได้เปรียบมาจาก แปดห้า กับ เก้าห้า ก็คือ ไฮดรอลิก shuttle นะครับ